สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง นี่แล้ว พี่น้องเอ้ย เริ่มแล้วพี่น้อง มือแรกก็ เดินหนาลายเนาะเพราะว่าทีมงานสร้างกันสิบเอ็ดชีวิต ทีมงานสร้างสิบเอ็ดชีวิตพี่น้องเอ้ย เมื่อไหร่จะสูไปลงได้ลูก มาได้ลงได้นี่นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำลูกเอ้ยตัวนี้มันทันได้พอตัวนี้ก็คุ้มใหญ่ค่ะแท้ บัดจุน่ะมันคือคุ้มน้อย
แล้ว โอ้ยว่าอะไรสิมาข่อยเป็นเพลงแล้วผมว่า
พอบ้านพอบ้านก้ม <laughs> พอบ้านก้มห้องพอบ้านพูด <coughs> เออพอบ้านก้มหัวหน้าพอบ้านพูดสนะ อย่าซ่องลูกตกลงนี่พออีก พออีกกี่เสียปูนโอบกลาอย่าเห็นลูก อันนี้หัวหน้าพี่น้องเลยหัวหน้าพุ่งโซน
ดี
กะสี กะสียืนมือคัดหลังคุมงานแหน่จักหน่อยเนาะ
พอเพิ่นก็เฒ่ากูหมู่
เออเท่ากับหมู่แน่อีก โอ้ยคอยพันเด้อผ้านะอย่ามันหัก
ไปสองคนพอ
สองคนโอ้ยผู้ที่สามกัน ผู้ที่สามก็อยู่ก็ไม่ได้เห็ดหยัง
เตี้ยไปที่ให้คนมาขึ้นรถไฟกัน
ไว้น้ำมันหมูไว้น้ำมันมันเห็ดเวียก
อย่างนำพอพี่น้องเอ้ย
อาจากลำเดี๋ยวนี้นะ
หา
ไอ้ลูกเนี่ย
หาหกแล้วก็มารถ
มามามา
เออเพื่อน
ไปสองคนบ่ ไป
ฮะ
สามเลยนะ
สามแล้วนะอิง
อยู่หลายคน
<laughs> น่าเห็นว่าพูนหัวหน้านั่นเจ้าเบิ่งคักๆโล
เจ้าเป็นหัวหน้าบ่แล้วก็เป็นสั่งนะ
<laughs>
บ่ ฮะ
หัวอีกได้เฮ้อสัน <laughs>
เด้อให้แต่กูบ่สอนมึงที่ว่าก่อยเนาะ
ลุง หาหาไปท่วงอยู่คุ้มนะคือใหญ่แท้เฮาวะ
ไม่ใหญ่วัดแห่งดีแล้วเขา
แม่นบ่
เออคันใหญ่น่ะดีเพราะว่ามันสิ
ใครแล้ว คุณมีการยังสามสิบคนทุน
ทนดี
โอ้ยหาเบื่อผู้ที่ชมงูมี
คือกูหน่อยใช่สะ
ผมสอบเดียวเศร้า เศร้าต้น
อ่ะอ่ะ ลูกไป
อันปูนสอบหนึ่งนะเศร้าต้นทม
กล้องโทรศัพท์ก่อนเด้อ
โอ้ย
บังหดกล้อง
ของไฟเป็น
เขาเขาหาเม็ดเด็กกูเลยมั้ง
มึงนี้พี่น้องเอ้ยบืนลง
มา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 
ผมกูอะไรผมกูบุญตายเลยมาดำเนี่ย
ไปไปลุงนี่ลูกมันเจ็บตีนในตัวของประตู
อืมมันบ่เห็ดดอกอีมีนะ
มาไปบีบน้ำให้อีหลากินเลย
โดยโดยโดย
เสื่องอะไรก็ยังไปค้นหาอยู่
ใช้จอกอีหลาเด้
เฮานี่เอาลงเสื่อง
จอกอีหลาไม่กันใช้
เชื่อยัง
เสื่องเห็นมันหลายโพด ถือยังกระถือกระดอกหาซองหกซองคือบอกเอามาเป็นตุ๊ดโลด
บ่เพิ่นเป็นอันหัวหน้าเนาะเพิ่นเป็นอันนั้นเพิ่นก็มาให้
จอกข่อยได้นี่
ลูกทีม
เออเพิ่นเป็นหัวหน้าแหละถือมาเพื่อลูกน้อง
ว่ายังเหิง
เออ
เอา
เพิ่นยังบ่จัก
จากอยู่ชื่อชื่อมาได้
เอาแนวนั้นบ่ ลุงลุงน้องกาสูบยาจะคนในนี่นะ
นี่
พี่น้ำเพิ่งเปิดน้ำพี่
ดูเลือดนะ
ลุงเลินหั่นเด้
เดียว
เอออันพอเฒ่าซ้ายแล้วก็บ่ได้สูบ
กับลุงตา ลุงตาแล้วก็สูบ
สูบ
โอ้ย ปันแบะกินมาขวด
เทเสาแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อเดียวสำเร็จ
มันหลายคน
คาดคะเนว่าเดือนหนึ่งแล้วบ่
ปล่อยให้แล้วเลยนะ
ว่าสิให้แล้วว่าซั่น ภายในหนึ่งเดือน
ถ้าเขาตั้งเช้าขึ้นแล้วพวกกอกอหวยล้างเห็ด
มันหลายเนาะ มันหลายคนแม่นหั่นแหละ
มันจะว่านั่งเล่นนะ นั่งเล่นโอมาเขายังนั่งเล่นนะ
ห่วยให้มานั่งเล่นก็บ่ได้บ่มานั่งเบิ่ง โอ้ยมามาเบิ่งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเมื่อสนะพี่น้องฮะบัวเมื่อลุงตุ้ยเราบ่ให้มาเบิ่งเราอ่ะ <coughs> มือคัดหลังหล่อคือกัน
แล้ววาย
<laughs>
อย่ากัดคอพี่เว้ย
อุ๊ยอุ๊ยลูก
เหรอ เดียวแหละ
ต้นเดียวต้นนี้แหละ
ตัวต่อนี่นะ
บ่ได้เอาเมื่อ
เออเงินบอกคนนี้ไหม
หึ กวางเนาะ
ไปไปพูดนิดหน่อย
ข้างหน้านี่
อ่า ถ้ามันหายไทยลงโอ้ย
มันเป็นหยังลุงมันต่ำบ่
แต่เวลา รถแล่นขึ้นเด้มันก็โอเคละลุง
เพราะว่ามันต่ำโพด
หัวเขาหาที่สูงหน่อย
เออ
มาไม่ได้ทราบอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็อยากว่ามันต่ำนะลุงเนาะ
เหยียบตีนกระดำบ่
มันว่ามันสูงกว่านี้ มันพ้น
เช็ดชงพ่อใหญ่นะ
โอ้ยมันหัวใหญ่มันลมที่ยาก
หัวนี่มันน้อยเด้
อืม
เออ
ไปซื้อหมวกอันนี้มาใส่ให้กัน
จักแล้ว
มีได้ปักช่องนะ
มีบ่
เออห้านทั้งน่ะเอาไปซื้ออันน่ะให้บางห้าหมื่นอะไร
ห้ามอย่าไปใกล้พ่อใหญ่เลยอุ้ยควันยาน่ะปูดปอดเห็นเด้อเด้อ
ชาลาไปกวดทำไม่ปวด นั่นแหละเพื่อนกันเลยว่า
อืม
ถูกยาวนวนละท้องปลาย
อืม
คือบ่เห็นเนี่ยเขากวดหาบ่เห็น
เออ เออร้านเพิ่นบ่มีปอด
ว่าโลเฮานี่
เออ บัดไปกวดแล้วบ่เป็นปอดบ่
อืม
สูบตลอดปอดแข็งแห้งเขาว่า
เออ
เออว่าจะถือใจ สูบตลอดปอดแข็งแห้งเออโลด
เออ
พุ่นหนาทางในยังคัก ความมากนะ
เออ
เอาน่ะ ว่าที่ที่ตนจะ
น้ำ บอกทั้งคู่เลยบอกให้ปิดไฟเด้อวะแล้วน้ำใส่ครับ
พ่อบ้านเขาจำบ่บอก
บ่ได้
บอกฮีแม่มันยังเฮาใจไรเฮา
เอาพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย
อืมบอกไปครับ
มันตายเขาชื่อว่าใส่ได้ก็เลย
ที่ไหนเขาจะ
กะบอกกับเจ้าเพราะมันคือนี่แหละ
โอ้ลองสั่งเขาปิดเลยนะ
คำหน้าคำตาเนาะ
น่าเขาตาไว้น่ะ
คำหน้าคำตาพ่อบ้านเพิ่นนั่นแหละ
เจ้าเป็นซีหลีกวัดได้เจ้านะเจ้าเป็นพ่อบ้านได้
ไก่
ก็เบิดบ้านเฮาคือกัน
ไก่เอ้ย
เก่ง
ไก่เอ้ย
ก็อีกบ่
ลืมไปเถาแล้วบ่นี่คือ คือไปแอดแอดอยู่บ้านน้ำมงอยู่บ่นี้เป็นบ้านโนนสูงหรือบ่ ฮะ ลืมเลย โอ้ย
ลืมบ่ลูก ลืมพอไอ้เปิ้นไอ้ปานแล้ว
คือเอาออกอยู่ห้อง โอ้ยปันเจ้า หลอกมันเป็นหยัง คือบ่ทันแล้วคือเอาออกเจ็บเอว
คันใส่แล้วบ่เจ็บปานใดเรา
แล้วเขานั่งบ่ มาเขานั่งเสือบ่มัน
ดีนะ อยากลอง
บ่ได้แล้วเขานั่งเสือบ่เราเอา
ไม่เสือนะ
เป็นรถหุ่นเป็นยันที่โผล่ออก
โอ้ยมันสิตกทับตีนนะลูกนะ
อืม
อ่ะ
โอ้ย
อันนี้เขาเอิ้นค้อนตอกได้ลูก มันสิตอกหัวตัวเองนะเบิ่งแน่ถอยหลังไปนะ
เดี๋ยวแล้วนี่พากันนี่ คุดคุมบ่แม่
อ่ะดึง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 
คนคุมยังกัน
ดึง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 
คนคุมยังเลย
คุมเลย
ข้างรัก
ว่าย่อเขาขึ้นมาไว้ย่อมาเขาอยากหานตั้งไว้
ครั้งแรกนะ
เอออันเห็ดเห็ดยังก็ หลังห้าน หลังล้าน
นั่งร้าน หลังร้าน
ตั้งเขาตั้งไว้เขาบ่มันใจเนาะ
อืมยะไม่เห็นว่าก็ได้
มันล่มเลย
บ่ล้มเขาบ่อยากหานเฮ็ด
ล้มบ่ล้มก็เว้ย
เจ้าเนาะมันขึ้นไป
อืม
หาหาโยกเองหรือโหลดมาเอาขึ้นโหลดเช้านี่
เอง
โยกเองบ่
นกเองจะบอกลายนะมัน หนัก
บอกไปสั่งสิบเอ็ดเลย
โอ้ยบ่สำ
คนมาอีก
มาอีกเฮ็ดกินเอาย่อ เราก็ได้แล้วจะเอาเนี่ย
บ่ได้ว่าพวก อื่นน่ะนะสั่งบอกยังบ่จักย่อคืออย่างสั่งได้
อ้าวก็บอกคือเก่าแล้ว
อยู่สั่งที่มาเฮ็ดอยู่แล้วยังสิไปให้บอกบ่
นี่แน่นี่เด้อจ้ะ
ย่อเฮือนได้บ่ <laughs> บัวสิมาอยู่ก็ยังบ่บ่
เขาเขาป้านเทคนี้เด้อก็ไปบอกแต่ว่า
บอกเขาอีหยัง
ต่างคน เอาต่างคนต่างบอกแล้วมัน
เขาก็สิย่อเฮือนเขา
โยกอะ
เนาะเฮ้ย
เออ เพอๆเขาแล้วสิมาหาอุ้ยเขาบ่ได้ยากได้
เขาจับยกขึ้นยกขึ้นดูได้
เขาใส่เคนได้หั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขา
กินแล้วเพิ่นบ่เอาขึ้นไปแค่ลิ้นเลยว่าลงเพิ่นบ่เอา
บ่เอาบ่
เออเพิ่นบ่เอาเอาคนย่อไปลุ่ม
เออบ่เว้าเขานะใส่เคน
เออใช่เช่นเดียว
เอาไปไปบอกกันฮะ
มันก็ห้องเอิกเอิกเอิกมาเพื่อน
เออ
มันก็ตื่น
มันมันลุ่มคู่โต้เด้ อันนั้นมันลุ่มมันจะเช้าก็เล่นเล่นไปคนไปห้างเขาใกล้เจ้ายังสับ
มาแล้วว่าอันของแสดงนะมันเอารถเคนมาย่อ
อยากนอนบ่ขึ้นมานอนสิ
ผู้
แม่นหมดแล้วบ่
มันมันเบิดบ่
เมื่อนอนบ่เมื่อนอนบ่
จะเบิดจักสอบแล้วนี่สามบ่
ที่อะไร
เอามานอนไปไปจะขอยังกินมื้อน้ำมัน
สี่แล้ว
มาจอที่บ่พอแล้วเนี่ย
อ้าวมันบ่
เนาะ
เออ
จะลงมา
นี่ต้น
อายาแม่โอ้มึงดูตัวบ่อยากลง
อ่า เออ
เออ เออแม่นความ จักไผเป็นหัวหน้าสร้างเอาโลดบานนี่ เออจัก เนาะจักลูกจักพ่อรถเป็นหัวหน้าบานนี่ เออตกเลขตกเลข เออ เออ
แล้วเจ้าว่าได้ค่ะ
เหลือสามบาทกับพุละห้าบาท อือ